ถึงไปเมื่อกี้แล้วพี่น้องครับนี่
เอาเด้อผู้นี้ละพอผมละว่าลำยันเช่นหน่อยเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าสิงโตน้ำฉายานี่ละมันดาวเหนือละจะดื่มดาเข้าลำมาไหลมันสิบปีก็ยังว่ามีคนบอกว่าลำดังคือเพิ่นคือเพิ่นลำไปอีกมันตาขึ้นมันบ่ดังในชาตินี้หามันดังนี่ละมันชาติหน้าชาติหน้ายังรอท่าอยู่เด้อโอ้ยเรนอเขาบอกทำนั้นถาก่อนเด้อข่าวยัดตาว่ากันกันนั่นหลังมาบอกไปน้ำกันมันไม่เท่าใส่พี่น้องที่ลงใบบ่เดินมานวลนวลแจนเหมือนฟ้า
ซอยพี่น้องฟังซอย
เอ้อพี่หมอสวย
อยากหักก็อยากหักเมียจ๋า
เอ้อ
เมียจ๋าก็อยากหักอยากหัก
เอ้อ
อยากหักก็อยากหักเมียจ๋า
อืม
เมียจ๋ากับเมียจ๋าอยากหัก กินเขาวก็กินเขาวลงสี
เอ้อ
สีหีก็สีหีใส่ห่วงสีแล้วพวงมดมือมดคืนปืนไปหนากลับมาหมองเก่าคันสีบ่เดามันสีแทบจังไต
เอ้อ เอ้อ เลี้ยงสี่ข่อยเห็นดีน้ำอยู่จากอ่าว เบ้าเลี้ยงเดาข่อยเศร้าหดปวดแถว
อันอันอันสองคนนี่ฟังประวัติมาแล้วอย่าไปกินข้าวเย็นเด้อ
โอ้
มันสิเข่าบ่หลม
ว้า ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ